ซีอีโอพันล้านมูลค่าสุทธิโสดมา ยี่สิบแปด ปี ยังหาภรรยาไม่ได้จนลูกชายต้องแอบมาหาคู่ที่สวนสาธารณะเพียงเพื่อหาแม่ที่ดี ให้ตัวเองเพิ่งนั่งลงไป ก็มีเด็กผู้หญิงวัยเดียวกันเดินเข้ามา เดี๋ยวนี้เด็กๆทำให้ผู้ใหญ่ปวดหัวคุณก็มาหาคู่เหรอคะ
你也是来相亲的吗？
งั้นฉันขอเริ่มก่อนนะคะ
那我先来。
นี่คือพ่อฉันอายุ ยี่สิบเก้า สูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า คนพื้นที่ ไม่สูบบุหรี่ไม่ดื่มเหล้า งานมั่นคง มีบ้านมีรถ ยังไม่แต่งงานมีลูกชายคนหนึ่ง ก็คือฉันเอง พ่อ อืม ฉันไม่คิดว่าคุณจะปรับตัวได้เร็วกว่าฉันซะอีก และผู้ใหญ่ที่บ้านของคุณล่ะ เสียงนั้นยังไม่ทันตก แม่ของเด็กหญิงก็เดินมาจากด้านหลังในขณะเดียวกัน ประธานบริษัทก็มาถึงทันเวลาหลังจากที่ทั้งสองนั่งคุยกัน ก็เข้าใจความเข้าใจผิดแต่ลูกๆของทั้งคู่กลับทะเลาะกันในตอนนั้นเรียกร้องให้กันและกันเป็นพ่อแม่ วิธีการแก้ปัญหาของประธานบริษัทคือการดุเด็กชายอย่างรุนแรง แต่ฝ่ายหญิง อธิบายเหตุผลให้เด็กๆฟังอย่างละเอียด ฉันรู้ว่าพวกคุณตั้งใจดี งั้นเรารับไปก่อนนะคะ แต่ตอนนี้เราเป็นคนแปลกหน้าคนสองคนที่ไม่รู้จักกันจะมาใช้ชีวิตด้วยกันได้ยังไงกัน
一起生活呢？
ใช่ไหมคะ ฉันรู้ว่าเธอคงคิดถึงคุณแม่ของเธอมากแน่ๆคุณป้า
不是，阿姨。
ไม่ใช่หรอกคุณแม่ในความฝันของฉันเป็นแบบนี้แหละ
就是你这样的。
ฉันฝันเห็นคุณพ่อเป็นแบบนี้ด้วย
这样的。
เด็กคนนี้ไม่ควรเก็บไว้ คุณแม่อยากรู้เรื่องอะไรฉันบอกได้หมดเลยค่ะฉันชื่อฟู่ฟู่ชื่อเล่นว่าเสี่ยวเสี่ยวเกิดวันที่สิบมิถุนายนกรุ๊ปเลือดแพนด้าได้ยินวันเกิดของเด็กชายแล้ว หัวใจของหญิงสาวสั่นไหวเพราะวันที่สิบมิถุนายนเป็นวันเกิดของลูกสาวเธอเช่นกัน แต่ก็เป็นวันครบรอบวันเสียชีวิตของลูกชายฝาแฝดที่เพิ่งเกิดได้ไม่นานด้วย ที่แท้เมื่อห้าปีก่อน หญิงสาวเป็นธิดาคนโตของตระกูลเฉียว เพียงเพราะความอิจฉาริษยาของน้องสาวต่างแม่ เขากลับใช้โอกาสนี้ออกแบบกับผู้หญิง จ่ายเงินให้แก๊งเด็กแว้นเพื่อทำลายความบริสุทธิ์ของเขา แต่ไม่คาดคิดผู้หญิงที่มึนงงหนีออกมาดันถูกผู้ชายแปลกหน้าดึงเข้าไปในห้อง สองคนที่ไฟลุกโชนได้มาพบกันในที่สุด สิบเดือนต่อมา ผู้หญิงคลอดฝาแฝดชายหญิงอย่างปลอดภัยที่โรงพยาบาล แต่ในตอนนี้น้องสาวต่างแม่กลับใช้โอกาสนี้โจมตีเขา จ่ายเงินให้พยาบาลลักพาตัวลูกชายไปเงียบๆ หลังจากนั้นโรงพยาบาลบอกผู้หญิงว่า เด็กชายเสียชีวิตเพราะหัวใจและปอดล้มเหลว เวลาผ่านไปห้าปี เธอกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการปรุงน้ำหอมอันดับหนึ่งของประเทศ วันนี้ขณะที่เขากำลังสมัครงาน เด็กหญิงตัวเล็กๆที่กำลังรอแม่ในล็อบบี้บังเอิญพบเด็กชายที่เดินผ่านไป ด้วยความอยากรู้จึงเดินตามไป ทั้งสองคนเข้ากันได้ดีและเริ่มมองหาพ่อแม่ของตัวเองอย่างเป็นธรรมชาติ รอให้ผู้หญิงฟื้นตัว เขาก็ไปถามประธานเกี่ยวกับแม่ของเด็ก ประธานกลับบอกผู้หญิงว่า แม่ของเด็กเสียชีวิตระหว่างการคลอด พูดเสร็จก็พาเด็กชายหมุนตัวเดินออกไป ขณะที่ผู้หญิงได้รับโทรศัพท์จากโรงเรียน เพราะลูกสาวเป็นเด็กในครอบครัวเลี้ยงเดี่ยว จึงไม่สอดคล้องกับเกณฑ์การรับสมัคร ถ้าอยากให้ลูกเข้าโรงเรียน ทางเดียวที่จะแก้ไขได้คือผู้หญิงต้องหาคนแต่งงานแล้วไปจดทะเบียน พอพูดจบ ผู้หญิงก็เริ่มคิดจะทำกับประธานบริษัท เราจะแต่งงานกันเถอะ พึ่งพา อ้าวไม่มีอะไรหรอก คุณแม่จะพาไปพบกับพ่อคนใหม่ที่ตัวเล็กแต่แสบมาก เธอจะทำอะไร อย่าให้ฉันเห็นเธอทำเรื่องการอดอาหารอะไรแบบนี้นะ พ่อเธอไม่หลงกลนะ พูดมาเธออยากได้เงื่อนไขอะไรถึงจะยอมแต่งงานกับแม่ ไม่มีเงื่อนไขอะไรทั้งนั้น นี่เธอเพิ่งเจอกันครั้งแรก เขาเป็นคนเลวเธอแยกแยะออกก็ให้ฉันแต่งงานกับเขาเหรอโธ่เอ้ย ไม่ใช่เธออยากให้คุณปู่ลงทุนช่วยเธอหรอ ถ้าคุณยินยอมแต่งงานกับไปวี่ ฉันจะช่วยคุณ คุณคิดว่าตัวเองสำคัญเกินไปหรือเปล่า เรื่องเงินลงทุนฉันร้องขอเขามาหลายครั้งแล้ว เขาก็ไม่ยอมรับ แล้วทำไมเขาจะต้องรับปากคุณ เป็นอะไรไป ที่รักของฉัน หลานรัก คุณตาครับผมขอเงินหนึ่งพันล้านได้ไหมครับ ได้สิจ๊ะ อยากได้เมื่อไหร่บอกคุณตา คุณตาจะให้ธนาคารเตรียมไว้ให้ ครับคุณตาครับมีเงื่อนไขเดียวครับ หลานต้องกลับไปบ้านหลังเก่า มากินข้าวกับคุณตาสักมื้อนะครับ ดีครับคุณปู่ ฮ่าฮ่าฮ่า ท่านนี้ช่างไม่น่าเชื่อจริงๆ เรื่องนี้ขอท่านมาครึ่งปีแล้ว ท่านยังไม่ยอม แต่พอเด็กตัวเล็กคนหนึ่งโทรมาแค่ครั้งเดียวก็เรียบร้อย เป็นไงบ้าง คุณจะยอมไหม ไม่ยอมแค่สิบล้านล้าน พ่อฉันมีวิธีอยู่แล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า เธอจะทำอะไรอีก โทรหาคุณปู่ ให้ท่านโอนหุ้นทั้งหมดของบริษัทให้ลุงสอง ไม่เหลือให้เธอแม้แต่หุ้นเดียว เธอมาลูกอกตัญญูกล้าดียังไง ไม่ใช่เหรอที่เธอสอนฉันมา การทำธุรกิจต้องเจาะจุดอ่อนสำคัญ ที่ฉันสอนเธอก็เพื่อให้เธอนำไปใช้จัดการกับฉัน ตกลงฉันตกลงกับเธอแล้ว แต่ว่าเธอก็ต้องตกลงด้วย ฉันไม่สามารถบอกเขาเกี่ยวกับตัวตนที่แท้จริงของเราได้ก่อน ถ้าฉันพบว่าเขามีเจตนาที่ไม่ดี ฉันจะหย่าทันที ห้ามมาเอะอะอีก ตกลง ลิลี่น้องสาว ฉันจัดการตรงนี้เสร็จแล้ว อายุ ยี่สิบแปด ปีแล้ว ดูแก่ไปหน่อยนะ ทำไมยังมีเด็กตามติดไปด้วยล่ะ ถึงแม้ว่าฉันจะแต่งงานมาสามครั้ง มีลูกชายสองคน แต่ฉันหวังว่าจะหาผู้หญิงที่บริสุทธิ์และสะอาด เธอคงไม่เหมาะกับฉันหรอกนะ พี่ชายตัวน้อย พี่ชายตัวน้อย ทำไมยังไม่พาคุณพ่อมาล่ะคะ พี่ชายเสียงเสียง พี่ชายเสียงเสียง ทำไมยังไม่พาคุณพ่อมาล่ะคะ ไม่ต้องห่วงค่ะไม่ต้องห่วง เรากำลังจะถึงแล้ว ฝูเสียงเสียง เมื่อไหร่ที่เพิ่ม วีแชท อ้าว เรื่องของเด็กๆ พวกผู้ใหญ่เราอย่าไปยุ่ง คุณลุง ขับเร็วหน่อย ดีแล้ว ตอนนี้ผมก็เข้าใจสถานการณ์ของคุณแล้ว งั้นเราก็เพิ่มเพื่อนใน WeChat กัน วันนี้แค่นี้ก่อนนะ อ่า รีบอะไรครับวันนี้ไม่น่าจะต้องรีบไปเจอรอบถัดไปใช่ไหม ขอโทษครับ ผมยังมีธุระ ลูกฉันยังรอฉันอยู่ที่บ้าน คุณก็มีลูกแล้วนี่นา ทำเป็นผู้หญิงเรียบร้อย ไปกับพี่ชายเถอะ พี่ชายจะพาไปสนุกสนาน ฉันพูดอีกครั้งนะ ปล่อยมือแล้วไปซะ อื้อ อ้าว เฮ้นายทำอะไรกันเนี่ย นายบ้าเหรอ ให้นายสนุกบ้าง ให้ลงมือทำสิ บอกให้ลงมือทำแล้วไง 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 ห้ามเธอแต่ต้อง ไปให้พ้น ไปเดทกับผู้ชายสี่คนภายในวันเดียว ดูเหมือนเธออยากแต่งงานมากเลยนะ พ่อ คุณเข้าใจผิดแล้วค่ะแม่ แม่ตามจีบฉันตั้งแต่ยังเรียนอนุบาล เด็กๆหาคู่ครองกันเอง ที่แท้ก็เพื่อลูกนี่เอง พ่อครับแต่งงานกับแม่เถอะครับ อย่างนี้พ่อก็จะมีลูกสาวตัวน้อยๆเพิ่มอีกคนแล้วครับ ลุงเนียนเนียนไม่ใช่พ่อหรอก เราไปกันเถอะรออะไรอยู่ ถ้าเพื่อลูก งั้นผมขอเป็นพ่อของเขาได้ไหมครับ แต่ฉันไม่มีเงินมากนัก เลยให้สินสอดไม่ได้ ไอ้พ่อค้าคนโกง อันนี้ไม่เป็นไร แล้วฉันก็ไม่มีรถไม่มีบ้านด้วย หมาได้ยินยังกัดเลย ไม่เป็นไรฉันนะ มีบ้านเก่าอยู่หลังหนึ่ง ถ้าคุณไม่รังเกียจเราอยู่ด้วยกันได้นะคะ ฉันไม่ต้องการสินสอดค่ะ ฉันก็ไม่ใช้รถหรอกค่ะ คุณแม่ยังใส่ซื่อเกินไปนะคะ แล้วก็ฉันแพ้ลูกสาวด้วยค่ะ ดังนั้นหลังแต่งงานเราต้องแยกห้องนอนกันค่ะ ดีมากเลยค่ะ ฉันก็ไม่คิดจะนอนกับคนอื่นหรอกค่ะ อ๋อใช่แล้ว ฉันชื่อเฉียวหวัน นักปรุงน้ำหอมประจำสตูดิโอ ก็คือคนที่ศึกษาค้นคว้าน้ำหอมนั่นแหละค่ะ ฉันชื่อฟู่กุ้ย สตูดิโอ ช่างซ่อม เย้ฉันมีพ่อแล้ว น้องนี้นี่ เราไปเล่นที่นั่นกันเถอะ ดีเลย จริงๆ พวกเขาค่อนข้างมีความสัมพันธ์ที่ดีนะ เกิดวันเดียวกัน และก็มีเลือดกรุ๊ปเดียวกัน และยังมีความสัมพันธ์ที่ดีขนาดนี้ ใช่จริงๆ มันบังเอิญมาก ฉันก็รู้สึกพิเศษกับเด็กคนนี้เหมือนกัน ตอนนี้คุณแต่งงานแล้ว
既然结婚了，
ฉันมีบางอย่างอยากจะพูดได้ไหมคะอ่ะพูดเลย เงินเดือนต่อเดือนได้เท่าไหร่คะ หางจิ้งจอกโผล่ออกมาแล้วสินะ มันขึ้นอยู่กับว่ามีงานหรือเปล่า โดยเฉลี่ยก็ประมาณ สามสี่พัน บาท คุณเป็นแบบนี้เองเหรอ เราแต่งงานกันแล้วก็ต้องใช้ชีวิตอย่างมีความรับผิดชอบใช่ไหมคะ ดูสิคะเดือนเดือนเงินเดือนของคุณก็ไม่พอซื้อเครื่องประดับกับชุดที่คุณใส่แบบนี้อยู่แล้ว แน่นอนค่ะผู้ชายต้องรักษามาตรฐานฉันเข้าใจ แต่เราก็ต้องคิดถึงครอบครัวเล็กๆของเราด้วยนะคะ ใช่ไหมคะว่ามีเงินเท่าไหร่ก็ทำได้แค่นั้น
办多大的事？
แต่งตัวเรียบง่ายหน่อยก็ไม่เสียหายนะคะ ขอแค่สะอาดสะอ้านก็พอแล้วจัดการเขาซัก ค่ะ คุณพูดถูกแล้ว จริงๆแล้วชุดนี้ฉันยืมเขามา ต้องเรียบง่ายและประหยัด งั้นต่อไปฉันจะไม่ใส่แล้ว อ๋อใช่แล้ว อันนี้เอาไป ขอบคุณที่ยอมเป็นพ่อของเนียนเนียน เงินข้างในไม่มากหรอก แต่ก็เป็นความจริงใจที่ฉันใช้ชีวิตกับเธอ ถ้าเธอขาดอะไรก็เอาเงินไปซื้อสิ่งที่ต้องการได้เลย อ๋อฉันเข้าใจ น่าจะเป็นฉันที่ไปกับพวกคุณนะ แต่บ่ายนี้ฉันต้องไปที่ร้านปรุงน้ำหอมของกลุ่มบริษัทฟูจิเพื่อรายงานตัว เลยต้องให้พวกคุณไปกันเอง กลุ่มบริษัทฟูจิ อ่ะ สตาได้ยินไหมรีบไปซัก
赶紧滚！
ข้อมูลการสั่นเท่านั้นถึงจะเป็นพนักงานที่เราต้องการ ตั้งแต่เด็กเขาก็ไม่เอาไหน ไม่มีประสบการณ์ด้านการตลาดเลย ยังไงก็ตาม คุณไม่มีวุฒิปริญญาตรี เพียงแค่นี้คุณก็ไม่มีทางได้เข้าสอบสัมภาษณ์รอบสองแล้ว ฉันแนะนำคุณนะ ถ้ารู้จักกาลเทศะก็รีบไปซะ ไม่งั้นฉันจะเรียกยามแล้วนะ พวกคุณนี่มันกินข้าวแล้วด่าแม่จริงๆด้วยนะ น้ำหอมที่ฉันฉีดตอนไปสัมภาษณ์งานพวกคุณเอาไปผลิตขายหมดแล้ว แล้วพวกคุณยังจะหน้าด้านไม่ยอมรับอีก จะไล่ฉันออกไปอีก ทำไมคุณถึงพูดพล่อยๆอย่างนี้ล่ะคะ หัวของคุณนี่มันอะไรกันเนี่ยของไร้ค่าชิ้นเล็กชิ้นน้อย พวกเราทิ้งไปหมดแล้ว ก็คือโจหวัน
乔婉，
เลี้ยงลูกมาหลายปีจนสมองทื่อไปแล้วหรือไง
把脑子给养傻了呀！
บริษัทฟูจิขนาดนั้นจะมาสนใจของของคุณพวกนั้นได้ยังไง นี่มันน้ำหอมที่ฉันผสมตอนสัมภาษณ์งานนี่นา บอกว่าเป็นของคุณก็เป็นของคุณสิ คุณนี่มันคนบ้านนอกจะผสมน้ำหอมเป็นได้ยังไง พวกเราทุกคนเป็นพยานได้ น้ำหอมนี้เป็นฝีมือของผู้จัดการส่ง ทุกคนเห็นด้วยใช่ไหม นี่แหละคือสิ่งที่ผู้กำกับส่งของเราแนะนำ ไม่ใช่เหรอ อย่ามาเบลอๆอยู่ที่นี่เลย รีบไปซะ วันนี้ฉันตื่นตาตื่นใจจริงๆ พวกคุณถึงขนาดกล้าหาญพลิกแพลงความจริงได้ขนาดนี้ คนที่พลิกแพลงความจริงคือคุณต่างหาก ฉันสัมภาษณ์คนมาหลายคนแล้วนะ ครั้งแรกที่เห็นนายไร้ยังอายขนาดนี้ รีบไปซะ โอเค ถ้านายบอกว่าน้ำหอมนี้เป็นคนปรุง งั้นนายสามารถบอกสูตรน้ำหอมนี้ได้ไหม
配方吗？
ผู้ช่วยรองประธานอยู่ข้างหน้าแล้ว นายบอกไม่ได้หรอก เพราะน้ำหอมนี้ฉันทำขึ้นมาใช้เองตั้งแต่ห้าปีก่อน พวกคุณไม่มีสูตร ถึงจะผลิตจำนวนมาก ก็ไม่มีทางปรุงกลิ่นเดียวกันได้ น้ำหอมขวดนี้เขาทำเมื่อห้าปีก่อน เขาคือใคร บริอาน่าจัดการไล่เขาออกไป บริษัทที่แยกแยะความถูกผิดไม่ได้แบบนี้ฉันไม่อยากอยู่ต่อ ฉันรู้สึกขยะแขยง คุณ คุณมาทำอะไรที่นี่ รองประธาน รองประธาน ท่านมาทำอะไรที่นี่ รองประธาน รองรองรองประธาน รองประธานฟู่ใช่ไหม ท่านประธานตาคุณนี่ ฉันได้ยินมาว่าทางแผนกบ้านเกิดจะไล่พนักงานที่มีความสามารถคนหนึ่งออก เอาคำพูดของฉันไปฟังหูไว้หู อ้าวไม่ใช่อย่างนั้นหรอก คือผู้หญิงที่ชื่อว่าโจ วันนี้แหละ เธอขโมยสูตรจากแผนกปรุงน้ำหอมของเรา ฉันขโมยสูตรของคุณเหรอ หน้าตาคุณช่างใหญ่โตจริงๆ พยาบาลกับยายอย่างเธอมันก็แค่คนไร้ความสามารถนี่นา ฉันก็ไม่สนใจหรอกนะ หรือว่าจะเป็นเธอจริงๆ เป็นไปได้เหรอ ฉันจะต้องสืบให้รู้ความจริง เธอคือคนนั้น ที่ขโมยสูตรของเราไป ทุกคนเห็นกันหมดแล้วใช่ไหม คุณห้ามเชื่อเขาเป็นอันขาด เกิดอะไรขึ้น ทำไมพวกเขาถึงบอกให้คุณไม่ไปล่ะ เดี๋ยวฉันจะอธิบายให้คุณฟังทีหลัง รองประธานโอเค ถ้าทุกคนพูดไม่ตรงกันแบบนี้ สัปดาห์หน้าบริษัทจะจัดการแข่งขันนักปรุงน้ำหอม ถึงตอนนั้นพวกคุณจะต้องปรุงน้ำหอมสดๆ สูตรนั้นเป็นของใคร ลองดูแล้วจะรู้ รองผู้อำนวยการไม่ได้บอกว่าเป็นสูตรที่เธอปรุงหรอกเหรอ ก็ถือโอกาสลองแข่งกับโจว่านดูสิ ใครที่สามารถปรุงออกมาให้เหมือนกันแป๊ะๆ ก็จะพิสูจน์ว่าอีกคนกำลังโกหก ฉันจะลงโทษอย่างหนัก รองผู้อำนวยการในช่วงนี้ เฉียวหวานก็ยังคงทำงานที่แผนกปรุงน้ำหอมต่อไป หรือว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อก่อนถูกรองประธานรู้แล้ว มันไม่ดีเหรอ ฉันต้อง คุณจะทำอะไร อย่าพูดมากถ้าคุณไม่ถอดฉันจะลงมือแล้วนะ กลางวันแสกๆ คุณจะทำอะไร เงียบไป เสื้อกางเกง นาฬิกาข้อมือผูกไทและรองเท้ายังมีอะไรอีกไหม
还有吗？
ที่เหลือเป็นของฉันหมดแล้ว
东西
ฉันคืนให้คุณหมดแล้ว เรื่องแอบอ้างเป็นรองผู้จัดการนั้น เราจะไม่ทำอีกแล้ว ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะคะครับ เซียงเซียงกับอ่านคงกลับมาแล้ว ฉันไปทำอาหารก่อนนะคะ วันนี้ให้พวกคุณได้ลองชิมฝีมือของฉัน คุณทำอาหารเป็นด้วยเหรอ ถ้าไม่ทำอาหารจะกินอะไรล่ะ คุณไม่ทำอาหารแม้แต่ตอนพาเซียงเซียงอยู่ด้วยเหรอ ปกติพวกเราจะมีคนส่งมาให้ พวกคุณกินอาหารส่งถึงบ้านทุกวันเลยเหรอ ขอเธอคุณจะเป็นพ่อของฉันได้ยังไง อาหารส่งถึงบ้านทั้งแพงทั้งไม่ดีต่อสุขภาพ คุณให้ซังซังทานอะไรแบบนี้ทุกวัน ไม่แปลกที่ซังซังบอกว่าถ้าเราด้วยตัวเองอย่างสุภาพแล้วจะทำยังไงได้อีก ฉันก็อยากจะไปขอโทษ แต่เขาไม่ยอม เจอฉันเลย บ้านของคุณมีผู้หญิงอยู่ด้วยคนหนึ่ง เขาจะมาหาคุณได้ยังไง ฉันถามคุณนะ แม่พูดอะไรไร้สาระเนี่ย ห้องฉันไม่มีผู้หญิงคนไหนอยู่เลย เหตุผลที่ฉันให้ซูฉิงเข้ามาอยู่ ก็เพราะว่าเธอเป็นแม่ของเสี่ยวเสี่ยง ฉันก็ห้ามเธอไม่ให้เจอเสี่ยวเสี่ยงไม่ได้นี่นา ฉันกับเธอก็ไม่มีความเกี่ยวข้องกันสักนิด ยิ่งกว่านั้นผู้หญิงที่เป็นใหญ่ในบ้านตระกูลฟู่ก็ต้องเป็นฉันเท่านั้น ผู้หญิงคนนั้นช่างเลวทราม ไม่ใช่แม่ที่ฉันอยากได้ ฉันต้องการแค่คุณแม่ ได้แล้ว พูดอย่างเดียวได้อะไรขึ้นมา ไหนๆว่าพวกคุณจริงใจกับฉันดี ฉันก็อยากจะเป็นครอบครัวเดียวกับพวกคุณมากๆ แต่ว่า แต่แม่ฉันเสียใจมากเพราะถูกหลอก เสียชีวิตไปตั้งแต่เด็ก ไม่เหมือนแม่ลูกคู่นั้น คนหนึ่งขโมยอีกคนหนึ่งปล้น ทุกวันก็คิดถึงแต่ของคนอื่น คุณพูดว่าอะไร ใช่ฉันชอบแย่งของของคุณ
是喜欢抢你的东西。
อืม แต่ว่าก็ต้องโทษตัวเองที่ไม่เอาไหน
真气
ไปหาผู้ชายที่ไม่มีประโยชน์ ทำให้ตัวเองอนาคตพังไปเลย
断了。
ก็เหมือนแม่คุณนั่นแหละไร้ประโยชน์ คุณพูดอะไรปากดีนักนะ เจ้าซื่อเหยา ถ้าคุณพูดถึงแม่ฉันอีกคำ เชื่อไหมว่าฉันจะฉีกปากคุณ คุณกล้าหรือสามีคุณยังถือไพ่เกี่ยวกับรองประธานอยู่ในมือฉัน ถ้าคุณกล้าแตะต้องฉัน ฉันจะถ่ายรูปสามีคุณตอนตั้งร้านขายของแล้วส่งไปในกลุ่มบริษัท หรืองั้นรีบทำเลยสิ
那赶紧的吧。
อืมคุณพูดว่าอะไร โจโจฉันถามเธอหน่อย คนที่ใส่ยาลงในน้ำของหวานหวานคือล่ะ แล้วมันยังไง เธอคิดว่าเธอปลอมตัวเป็นรองประธาน พาองครักษ์มาหลายคนแล้ว ฉันจะกลัวเธอเหรอ รอให้ฉันเปิดเผยเรื่องที่เธอปลอมตัวเป็นรองประธานก่อน แค่พลังจากการเป็นผู้ช่วยขับรถก็ทำให้เธออยู่ในเมืองใต้ไม่ได้แล้ว ฉันไม่รู้ว่าฉันจะหายไปจากเมืองใต้หรือเปล่า แต่ไม่เกินสองนาที ฉันจะทำให้ครอบครัวของพวกคุณหายไปจากเมืองหนานเฉิง คือทำให้ฉันหายไปงั้นเหรอ
我消失。
ก็แค่คุณน่าเหรอ คิดว่าแกล้งทำเป็นรองผู้จัดการแล้ว จะได้เป็นจริงๆเหรอ ได้สองนาทีใช่ไหม
两分钟是吧？
ฉันจะรอ แต่ว่าเฉียวหวัน ตอนนี้ฉันเริ่มรู้สึกสงสารเธอจริงๆ ไม่เพียงแต่เพิ่มภาระให้ตัวเอง ยังมีสามีเป็นคนบ้าอีก ชีวิตนี้เธอคงไม่สามารถพลิกสถานการณ์ได้แล้ว แม่ของฉันไม่ต้องการความเห็นใจจากเธอ เธอน่าจะสงสารตัวเองก่อน ถ้าฉันเป็นเธอ ตอนนี้ฉันคงรีบกลับบ้านไปเก็บของแล้ว เด็กน้อยบ้าอะไรเนี่ย รู้เรื่องอะไรบ้างล่ะ เหมือนพ่อบ้าๆของเธอเลย
你老爸一样。
คิดว่าตัวเองเป็นคนในครอบครัวแล้วเหรอ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ลูกสาว แม่ รองประธานบริษัททั้งหมดถูกเราซื้อกิจการไปหมดแล้ว ทรัพย์สินของท่านประธานและคุณแม่ก็โอนไปอยู่ในนามของท่านประธานหมดแล้ว เกี่ยวกับสองคนนี้ ฉันจะจัดการให้ทนายความตาหาความรับผิดชอบในการยอมรับการรู้จักจากนั้นจะไล่พวกเขาออกไป หลอกฉันเขาคือของปลอม หยุดพูดเขาไม่ใช่ของปลอม เขาคือประธานของกลุ่มฟูจิ ฟู ห้างหยาน ทั้งหมดก็เพราะคุณทำให้เราตกอยู่ในสภาพแบบนี้ คุณยังอยากทำให้เราตายอีกหรือ ฉันเสียใจจริงๆที่ทำให้เธอเป็นคนแบบนี้ จะเป็นไปได้ยังไง จะเป็นไปได้ยังไง พอแล้วพาไปเถอะ พาไป เธอ ทั้งหมดนี้ฉันอยากทำให้เธอ เธอไม่ต้องรู้สึกกังวล เจียวจ๋าฉันอยากถามเธอเรื่องหนึ่ง น้ำหอมที่เธอทำเมื่อห้าปีก่อนนะ ปกติก็มีแต่เธอคนเดียวที่ใช้มัน ตอนนั้นฉันรู้สึกว่ามันสนุกดี ให้เพื่อนฉันไปมันผิดตรงไหน พวกคุณไปก่อนเถอะ ฝากดูแลเนียนๆด้วยนะเขาอยากเจอคุณปู่คุณย่า ฉันอยากอยู่คนเดียวสักพัก คุณคือลูกสาวของอดีตภรรยาที่ไม่ยอมปล่อยอาเหยาใช่ไหม คุณมาหาฉันมีเรื่องอะไร ฉันคือแม่แท้ๆของเสี่ยวเสี่ยว
I never knew it was obsessional, and I never knew it was with you. Baby, if it's just one,
มีความสุข
very irrational. I never knew it.